จริงๆแล้วพิมเป็นคนชอบทานอาหารอิตาเลียนมากนะคะ อย่างเช่นพวกพาสต้านอกจากชอบทานแล้วก็ชอบทำด้วยนะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจในเมนูร้านนี้บ้างค่ะ Coffee Gallery Cafe ค่ะ ชื่อเขาก็บอกแล้วว่าเป็น Coffee Gallery ถ้าอย่างนั้นมาถึงแล้วก็ต้องทานกาแฟสักนิดนึงแล้วกันนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอลาเต้เย็นแก้วนึงค่ะ
ได้
ขอดูวิธีการทำด้วยได้ไหมคะ
ค่ะ เดี๋ยวเชิญด้านในเลย
เข้าในได้ด้วยเหรอ จริงป่ะ เริ่มต้น
ก็กาแฟของเราจะเป็นกาแฟ blend พิเศษสำหรับสูตร
ค่ะ
Coffee Gallery โดยเฉพาะนะคะเป็นกาแฟ
ค่ะ
blend ที่เป็นบราซิล แล้วก็โคลัมเบียไทย
อ๋อ มันมีจุดเด่นตรงไหนคะ
ก็คือว่าตัวมีตัว body ของกาแฟเนี่ยจะเป็นกาแฟ body ปานกลางค่ะ ทานง่ายเหมาะสำหรับทั้งคนไทยแล้วก็ต่างชาติ
ค่ะ ไม่แรงมากไม่อ่อนเกินไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แล้วก็มีความกลมกล่อมในตัว
เริ่มเลยค่ะ เริ่มเลย เสร็จแล้วค่ะ <laughs> ลาเต้เย็นของพิมพ์เสร็จแล้ว
ได้แล้วค่ะ ลาเต้เย็น
นี่มาตรฐานนะคะ แก้วนี้สุดยอด โหคุณผู้ชมเมนูน่าทานทุกอย่างเลยค่ะ กินอะไรเดียกินอันนี้ดีกว่าค่ะ Meat Lover on Toast ค่ะ แฮมไส้กรอกไก่ เบคอนอบชีส Spinach au gratin ผักขมอบชีสค่ะ เอานี้อย่างละกันมาทานอาหารอิตาเลียนขาดไม่ได้ก็คือพาสต้าค่ะ พิมพ์ขอสั่งเป็นตัวนี้ละกันแซลมอนพาสต้า with white sauce ค่ะ ก็คือแซลมอนซอสครีมนั่นเองค่ะ จริงๆแล้วเราพูดถึงอาหารอิตาเลียนเนี่ยนะคะ เราก็ พลาดไม่ได้กับพาสต้า พาสต้าจริงๆแล้วมันเป็นแทบจะเป็นอาหารประจำชาติของเขาเลยเนาะมันมีผัดหลายแบบไม่ว่าจะเป็นสปาเกตตี้ เส้นสปาเกตตี้เนี่ยเราก็จะรู้กันว่ามันจะเป็นเส้นยาวๆกลมๆใช่ไหมคะ ก็อย่างเช่นมักกะโรนี มักกะโรนีก็จะเป็นเส้นยาวใหญ่ขึ้นมานิดนึงแล้วก็มีรูตรงกลาง ส่วนลาวิโอลี่เนี่ยบางคนอาจจะแบบอุ๊ยมันดูแบบไม่มันเหมือนเกี๊ยวบ้านเรานี่แหละค่ะจริงๆแล้วมันก็เป็นแป้ง แล้วก็ห่อข้างในก็อาจจะเป็นไส้ผักบ้างหรือว่าเนื้อสัตว์บ้างจริงๆแล้วมีอีกหลายแบบมากๆแล้วแต่คนชอบแล้วก็เลือกทานค่ะ เอาอันที่อยู่ตรงหน้านี้ก่อนแล้วกันนะคะ ขอชิมหน่อยสิแซลมอนซอสครีม <coughs> สำหรับคนที่ชอบทานซอสครีมนี่นะคะเหมาะมากอร่อยมาก และ อันนี้ดีกว่า The Meat Lover on toast ด้วย อร่อยอ่ะอันนี้อร่อยอ่ะ ส่วนผสมของจานนี้นะคะที่เห็นหลักๆก็จะมีชีสค่ะ ชีสแบบเข้มข้นมากมีแฮม แล้วก็มีขนมปังแล้วมันก็มีผง spice อะไรสักอย่างหนึ่งที่มันโรยอยู่ข้างบนนี้ค่ะรสชาติมันดีมากอะ ผักขมอบชีส โหที่นี่ ใครที่ชอบทานชีสแนะนำจริงๆขอให้มาเถอะ ดูข้างในหน่อยสินี่โอ้โห จริงๆแล้วพิมทำเป็นด้วยนะคะเมนูนี้อ่ะ แต่เดี๋ยวชิมซิว่าที่นี่สู้พิมทำได้หรือเปล่า เขาทำอร่อยกว่าเยอะเลย <laughs> 3 เมนูนี้นะคะสั่งมาสำหรับคนที่ชอบทานชีสพิมก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบทานชีสรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนขอให้มาชิมเถอะจริงๆ สาเหตุที่สั่ง3จานนี้นะคะคือวันนี้ตั้งใจแล้วว่ามาทานอาหารอิตาเลียนเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือเป็นเรื่องของสปาเกตตี้ใช่ไหมคะพาสต้าแล้วก็ชีสคือถ้าหากว่าร้านไหนทำชีสแล้วก็ทานสปาเกตตี้อร่อยเนี่ยเมนูอื่นต้องอร่อยแน่นอนก็เลยตัดสินใจว่า3เมนูนี้น่าจะเป็นตัววัดได้นะว่าร้านนี้ผ่านหรือไม่ผ่านซึ่งพิมก็ตัดสินแล้วว่ามันผ่านทุกเมนูเพราะว่าชีสเขาอร่อยแล้วเส้นเขาก็อร่อยด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าพิมจะเลือกวัตถุดิบอะไรไปทำอาหารดีตอนนี้ยังตัดสินใจไม่ได้แต่ว่าเอาเป็นว่าจะเอาจากจานนี้แล้วกันเพราะว่านี้เป็นเมนูพิเศษนิดนึงชอบเป็นพิเศษมีทั้งแฮมทั้งชีสทั้งเบคอนเดี๋ยวขอตัดสินใจแป๊บนึงตอนนี้ขอทานก่อนนะคะ